เอาสวัสดีครับ Flight of the gibbon นะครับ มีอยู่2 location ครับผม
ชื่อเสียงดัง
ก็คือมีอยู่ 2 ที่มีเชียงใหม่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับกิ่งอำเภอแม่ออน เป็นกิจกรรมโหนสลิงนะครับแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งคือ
ครับ
ชลบุรีเขาเขียว
You arrive, we have two priorities, your safety and your satisfaction.
เป็น กิจกรรมโหนสลิงเหมือนกัน โดยกิจกรรมทั้งหมดนะครับจะมี แตกต่างกันไป
Each group will be accompanied by our highly trained Sky Rangers who will stay with you throughout the experience.
มีทั้งแพลตฟอร์ม zipline abseiling แล้ว ก็ bridge spiral staircase เป็นกิจกรรม
They'll fit you into the perfect equipment,
one day trip นะ ครับ
tell you everything you need to know about flying with us safely while sharing stories about the jungle
กิจกรรมของเรานะครับรวมรถรับ ส่งฟรี อาหารกลางวันฟรีหนึ่งมื้อ พร้อมเที่ยวสวนสัตว์
ครับ
ecosystems, which we're committed to protect.
ฟรีที่ชลบุรีสวนสัตว์เปิดเขา เขียวแต่ที่
Enjoy your flight with the gibbons today,
เชียงใหม่จะเป็น Waterfall Trekking นะครับ
and be sure to tell us how we do. Your listener.
ครับ
ถ้ามีอะไรสนใจก็ติดต่อตามเว็บไซต์ได้
ตรงนี้อะไรนี่คือตอนระหว่างโหน
อันนี้ ระหว่างโหนครับที่
มีกี่สถานีอะ
39 สถานีครับที่เชียงใหม่แล้วก็ 25 สถานีที่เขาเขียว
ครับแล้วราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ 3,299 บาทนะครับ โปรโมชั่น
ครับ ก็คือ1 วัน
1 วัน
ครับ